สวัสดีค่ะ พบกับครู นิดอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เรายังอยู่ที่เรื่องของเศษส่วนนะคะ แต่วันนี้ครูจะพูดถึงการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เราพูดถึงการบวกเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะ แต่คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการคูณ แต่เป็นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนค่ะ ไปดูกันเลย มาดูตัวอย่างการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ เขาให้มาคือจำนวน3เศษ2ส่วน7เด็กบางคนสงสัยว่าครูคะจำนวนนับคืออะไรคะ ก็คือที่หนูนับเลขอะค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นต้นไปนะคะ อย่างเช่นข้อนี้จำนวนนับก็คืออะไรคะ3ค่ะจำนวนนับคือ3เศษส่วนก็คืออะไรคะเศษ2ส่วน7นั่นเองนะคะ เอาจำนวนนับไปคูณกับเศษส่วน มีวิธีคิดให้อยู่2วิธีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวครูจะพาคิดแบบ2วิธี วิธีแรกก็คือวิธีการบวก วิธีที่2เอาไปคูณนะคะ บวกยังไงคะ ทั้งที่โจทย์เขาให้เป็นคูณ เอาไปดูกันค่ะ ครูให้โจทย์มาก็คือเศษ3เอ้ยไม่ใช่เศษ3 3คูณเศษ2ส่วน7 3คูณเศษ2ส่วน7นะคะ ครูใช้วิธีการเอา เศษ2ส่วน7คือตัวนี้นะคะ เศษ2ส่วน7ไปบวกกันตามจำนวนนับก็คือไปบวกกัน3ครั้งนั่นเอง ก็จะได้เป็น2ส่วน7บวก2ส่วน7บวก2ส่วน7นะคะ และนักเรียนสังเกตเห็นอะไรอีกไหมคะ สังเกตว่าตัวส่วนมันเท่ากันหมดเลย คือเป็น7เป็น7เป็น7เหมือนกันหมดเลย ถ้าตัวส่วนเท่ากันนักเรียนสามารถเอาตัวเศษไปบวกกันได้เลยนะคะ ซึ่งครูพูดมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เรื่องของการบวกนะคะ จับไปบวกกันยังไงคะก็จะได้แบบนี้ได้ในรูปแบบของ2บวก2บวก2ทั้งหมดเนี่ย มีตัวส่วนตัวเดียวก็คือ7นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย7นะคะ เพราะฉะนั้นจับตัวเศษไปบวกกันเลยค่ะ2บวก2บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ โอเค ถูกต้องเท่ากับ6ส่วน7ก็คือ คำตอบของเราก็คือเศษ6ส่วน7นั่นเอง ไม่ได้ยากเลย แต่ครูมีข้อเปรียบเทียบก็คือไปดูวิธีที่2ว่าวิธีไหนจะง่ายกว่ากันนะคะ วิธีที่2ครูใช้วิธีการคูณเลย เอาอะไรไปคูณกับอะไรคะ เอาจำนวนนับตัวนี้ค่ะ เอา3ค่ะ ไปคูณกับ2ค่ะ นะคะ เอา3ไปคูณกับ2ค่ะ แต่ตัวส่วนยังเป็นอะไรคะ ยังเป็น7เหมือนเดิมนะคะ ตัวส่วนยังเป็น7เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ท่องสูตรคูณแม่3ได้ไหมคะ หรือแม่2ก็ได้ค่ะ3คูณ2ได้เท่าไหร่คะ3คูณ2เป็น6ค่ะ ส่วนก็ยังเป็นอะไรคะ ไม่มีตัวคูณเลย ส่วนตอบ7เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือเศษ6ส่วน7วิธีไหนง่ายกว่ากันคะ ให้นักเรียนเลือกนะคะว่า นักเรียนถนัดวิธีไหนมากกว่ากัน ทำวิธีไหนก็ได้ไม่ผิดนะคะ ไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2โจทย์มีอยู่ว่า จำนวน2เศษ4ส่วน9จำนวนนับคือ2นะคะ เศษ4ส่วน9ไปทำ2วิธีเหมือนเดิม วิธีแรกคือวิธีการบวก ลองใช้วิธีการบวก วิธีการบวกทำยังไงคะ เอาเศษ4ส่วน9ไปบวกกันตามจำนวนนับที่เขากำหนดมาให้ จำนวนนับข้อนี้คืออะไรคะ คือ2เพราะฉะนั้นต้องเอาเศษ4ส่วน9ไปบวกกันกี่ครั้งคะ2ครั้งนะคะ ก็คือเศษ4ส่วน9บวกเศษ4ส่วน9เราก็จะเขียนในรูปแบบ ก็จะได้เป็น4บวก4ทั้งหมดส่วนด้วย9นะคะ4บวก4ได้เท่าไหร่คะ หาคำตอบมาเลย4บวก4เป็น8นะคะ9ก็เขียนลงมาเลย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเศษ8ส่วน9นั่นเอง ไปดูวิธีที่2กันเลย วิธีที่2ใช้วิธีการคูณนะคะ เอาอะไรคูณกับอะไรคะ เอาจำนวนนับไปคูณกับเศษส่วน เอาไปคูณกับเศษนะคะจำนวนนับก็คือ2ตัวเศษก็คือ4เพราะฉะนั้น ข้อนี้จะเอา2ไปคูณกับ4ก็ได้เป็น2คูณ4ตัวส่วนเป็น9ไม่มีตัวคูณดึงมาเลยนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย9เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คืออะไรคะ2คูณ4เป็นอะไร2คูณ4คูณ8ส่วนด้วย9ได้คำตอบแล้วก็คือเศษ8ส่วน9นั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้า นักเรียนจะทำนะคะ ให้เลือกทำวิธีไหนก็ได้ที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเองที่สุด บางคนถนัดการบวกก็ทำบวก บางคนถนัดคูณก็ทำวิธีคูณนะคะ ไม่ผิดนะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้ขอแค่ได้คำตอบออกมาเป็น เหมือนเดิมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่ะเราไปทดสอบความรู้ในสิ่งที่เรียนมากันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เรามาทดสอบความเข้าใจกันหน่อย ว่าสิ่งที่เรียนไปเมื่อกี้นะคะ นักเรียนเข้าใจมากน้อยเพียงไหนนะคะ อ่ะครูมีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ ขณะที่ครูพูดไปนักเรียนสามารถทำแบบทดสอบตรงนี้ได้เลยนะคะทำไปด้วยได้เลย แต่ ถ้ามันเป็นเศษเกินให้ตอบเป็นจำนวนคะนะคะ แต่ถ้ามันสามารถตัด ทอนได้ให้ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ตอบมาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ อย่างเช่นข้อแรกเนี่ย8คูณ3 8คูณเศษ3ส่วน4นะคะ ข้อที่2 4คูณ เศษ4ส่วน7ข้อที่3 3คูณ เศษ9ส่วน10ข้อที่4 6คูณเศษ7ส่วน9นะคะ อ่ะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วไปดูคำตอบกันเลยนะคะ ข้อแรก ข้อที่1ครูเอา8ไปคูณกับ3โอ้ sorry ครูเอา8ไปคูณกับ3นะคะ8คูณกับ3ได้เท่าไหร่คะ24ส่วนด้วย4นั่นเอง นักเรียนเห็นอะไรไหมเศษก็คือ24ใช่ไหมคะเศษ24มันมากกว่า4ซึ่งมันเป็นเศษเกินถ้าเป็นเศษเกินเอา ทำยังไงคะ ทำเป็นจำนวนคะ แต่ข้อนี้เอาไปหารได้เลย หารอะไรคะเอาแม่4ไปหาร4 1เป็น4 4 6 24นะคะเพราะฉะนั้น ได้เป็นอะไรคะ เศษ6ส่วน1ถ้าเศษ6ส่วน1เนี่ยคนเขาไม่นิยมเขียนเป็นส่วน1เขาจะตอบ6มาเลยค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ6นะคะ6ไปดูข้อที่2ค่ะข้อที่2เอา4ตัวเนี้ย ไปคูณกับ4ข้างบนก็คือตัวเศษ เอาจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษจะได้เป็นอะไรคะ4คูณ4เป็น16ใช่ไหมคะ16ตัวส่วนเป็นอะไรตัวส่วนเป็น7 7เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้16ส่วน7มันเป็นอะไรคะเศษเกินอีกเหมือนเดิมเพราะ16มากกว่า7นะคะเศษมากกว่าตัวส่วนนั่นเองก็เลยเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นต้องตอบเป็นจำนวนคะโดยการเอา7ไปหาร16ค่ะท่องสูตรคูณแม่7ได้ไหมคะ7อะไรได้16คะ7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21อ้าวไม่มีแต่มี7 2 7 2เป็น14เพราะฉะนั้นตอบจำนวน2เศษ2ส่วน7นะคะข้อนี้ตอบจำนวน2เศษ2ส่วน7นะคะ อ่ะข้อที่3เอา9หรือเอา3ไปคูณกับ9นะคะเอา3ไปคูณกับ9ได้27ตัวส่วนก็เป็น10เหมือนเดิม เป็นอะไรอีกแล้วเป็นเศษเกินอีกแล้วค่ะ เอาแม่ไหนไปหารเอา10ไปหารค่ะแม่10ท่องสูตรคูณแม่10ได้ไหมคะ10 1เป็น10 12เป็น20ค่ะ13 30เกินเอา2ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบจำนวน2เศษอะไรคะ เศษ7ส่วน10ค่ะ ไปดูข้อที่4ค่ะข้อที่4เอา6จำนวน6ไปคูณกับเศษ7 6คูณ7ได้42นั่นเอง9ก็เอามาเพราะว่าเป็นส่วน9ใช่ไหมคะข้อนี้ก็คือ42ส่วน9แต่ยังไม่เสร็จนะคะมันเป็นเศษเกินค่ะแต่มันสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก่อนที่จะไปทำเป็นจำนวนคะนะคะต้องทำให้ต่ำที่สุดเอาแม่ไหนมาคะ เอาแม่3 3 3เป็น9ค่ะ3อะไรได้42 3 14ได้42นั่นเองเพราะฉะนั้น ได้เป็นเศษ14ส่วน3ก็ยังเป็นเศษเกินอยู่เหมือนเดิม เป็นเศษเกินเพราะ14ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็คือมากกว่า3นั่นเองนะคะให้ทำเป็นจำนวนคะโดยการเอาแม่3ไปหารค่ะ3อะไรได้14มีไหมคะ3 4 12ค่ะ12เศษเท่าไหร่ เศษ2ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรคะจำนวน4เศษ2ส่วนด้วย3นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อยากฝากนักเรียนให้กลับไปทบทวน ซ้ำๆนะคะเพื่อความเข้าใจและชัดเจนมากกว่านี้นะคะ และคลิปต่อไปจะเจอกันการคูณเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั่นเองนะคะ แต่คลิปนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย